สวัสดีค่ะ วันนี้พามาไหว้พระที่วัดดอนธาตุค่ะ อยู่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วัดดอนธาตุหรือวัดเกาะแก้วพระนอนคอนสวรรค์วิเวกพุทธกิจศาสนา
ได้ได้หมด
เป็นวัดป่าค่ะ สังกัดนิกายเถรวาท วัดนี้ก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ โดยพระครูวิเวกพุทธกิจ และพระอาจารย์ดีฉันโนค่ะ วัดมีความร่มรื่นมากค่ะ เพราะว่ามีต้นไม้เยอะนะคะ แล้วก็ล้อมรอบด้วยแม่น้ำมูลค่ะ เดิมทีที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเกาะกลางลำแม่น้ำมูล ชาวบ้านเรียกว่าเกาะดอนทาก ตั้งอยู่พื้นที่ระหว่างบ้านทรายมูล ตำบลทรายมูลนะคะ และบ้านคันไร่ ตำบลคันไร่ค่ะ อำเภอพิบูลมังสาหาร เป็นเกาะกลางน้ำนะคะ พื้นที่วัดมีขนาดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ค่ะ มีสภาพป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุมหนาแน่นตามธรรมชาติ ผู้ที่จะเดินทางไปวัดนะคะ จะต้องขึ้นแพลำนี้ค่ะ แพให้บริการเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ถ้าเราเดินทางมาหลังเวลา สิบเจ็ด ก็จะไม่มีแพให้บริการ เราก็จะไม่สามารถข้ามฟากไปที่อีกฝั่งได้ ณ จุดนี้นะคะ ก็จะมีให้ปล่อยนกปล่อยปลาได้ค่ะ ซื้ออาหารปลาก็ได้ด้วยนะคะ บริเวณนี้มีปลาเยอะเลยค่ะ ขึ้นมาบนเกาะแล้วนะคะ ก็เดินเท้าไปอีกหน่อยค่ะ ไม่ได้ไกลมาก บรรยากาศร่มรื่นชมนกชมไม้ แล้วก็อ่านแง่คิดต่างๆนะคะ ที่ทางวัดได้เขียนไว้ให้เป็นแง่คิดสำหรับผู้ที่มาแสวงบุญค่ะ